ปั้งดีกลับไปยืนกลับไปตัวเหมือนเดิม
ถ้าเดินไปหน้า
เหมือนเดิม
ปลายหลังต้องเขย่งถ้าถอยหลังปลายหน้าเขย่ง
ดี ส้นเท้าไว้เปิดส้นเท้าไว้เตรียมเตะเปิดส้นเท้าไว้
เปิดส้นเท้าหลัง
ปั้งนี่เปิดส้นเท้าไว้เตรียมเตะเปิดส้นเท้าหลังไว้เตรียมเตะ
เออ หลังเท้าหลังเท้าหลังลูกเออเท้าหลัง
ครับ แล้วเตรียมเตะเตรียมรับเปิดส้นเท้าหน้าไว้นี่รับนี่
เออ เตรียมรับเตรียมรับอ่ะเดี๋ยวครูจะเตะแล้วลกเออเตะเลยสวนเลยเออ
นั่นแหละรับเวลาเขาเตะมายกปั้ง ปั้ง นั่นแหละ
เราปั่นทำงานแล้ว
บูฮาวาย
เราปั่นทำงาน
บูฮาวาย บูฮาวาย
ว้าว
แยบซ้าย
ตาอยู่ไหนตายิ้ม
แยบซ้าย
เออ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยบัวฮาวายมาแล้ว เอ้ย
บูฮาวาย
โอ้โหโอ้โหตาม
หาย
เอาเลย
เอ
เอ้ยเร็วตั้งใจตั้งใจ
อดี ดีดี
คึกคักคึกคักหน่อยคึกคักหน่อยเอ
ดีดีบูฮาวายดี
ย
บังครับตึ้ง ไอ้ดิ
เออ
บังก็คืน
บางดูดูดูแต่มีสมาธิตามมีสมาธิ
บัง ตรงหัวปั๊บมา
ปึ๊บ ปัง
เอ้มา
ปัง
เอ้มา
ปังเออ โอ้โหหอบแล้วหอบแล้วหอบแล้ว
เว้ย เว้ยหอบเว้ย
ปุ้ง
ดี ดี หนึ่งสองมา ดีหนึ่งสองมา
นุ่ง นุ่ง
ดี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 เตะ
ปัง แรงๆเออออกแรงๆเออ
ปัง ขึ้นเร็วๆดิ
มวยฝีมือต้องหมัดหนักนะเว้ยไม่งั้นเอามวยเข่าไม่อยู่ <laughs> เข่ามาเข่ามาก็ต้องเจอหมัด
ใช่หมัดต้องออกเยอะๆอย่ามาจับต้องโดนต่อยก่อน ไปลงไป ยับ ไปไปแทรกลื่นกลับไปไปแล้ว นั่นแหละ ไปไป